นั่นคือความฝันที่พระนางมหามายาเห็นหลังจากทำพิธีขอบุตร ท่านกูรูวาชัตวดีและพราหมณ์ท่านอื่นๆ พวกท่านโปรดช่วยตีความฝันนี้ให้ข้าที
ฝ่าบาท นี่เป็นฝันมงคล ดอกบัวสีแดงบาน หมายถึงการสร้างสรรค์ ช้างอรวัตตกจากท้องฟ้าตีความได้อย่างเดียว ผู้มีบุญกำลังจะมาเกิด
ยินดีด้วย พระมเหสีตั้งครรภ์แล้ว
ยินดีด้วยเพคะ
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 ยินดีด้วยท่านพี่ ยินดีด้วย ยินดีด้วยพระมเหสี ยินดีด้วยฝ่าบาท ยินดีด้วยฝ่าบาทยินดีด้วย ยินดีด้วยฝ่าบาทยินดีด้วยท่านหมอหลวงประกาศแล้ว มเหสีตั้งครรภ์ ตอนนี้กบิลพัสจะมีรัชทายาทแล้ว
ยินดีด้วย
ยินดีด้วย
มีอีกเรื่องหนึ่งฝ่าบาท เด็กที่เกิดในกลุ่มดาวนี้ จะได้เป็นยอดนักรบ
ขอให้เป็นเช่นนั้น ข้าเป็นแค่ราชาแต่เขาจะเป็นราชาแห่งราชา เขาจะเป็นยอดนักรบ จะเป็นจักรพรรดิผู้กล้า
เป็นเช่นนั้นเป็นเช่นนั้น เป็นเช่นนั้น
ถึงตาเจ้าช่วยข้าบ้าง พิธีฉลองครรภ์แก่ของมเหสีจะจัดขึ้นอีกไม่กี่วัน และข้าเองก็ไม่อยาก จะพลาดโอกาสนี้
นั่นคือสิ่งที่ข้าต้องทำในวันพิธีฉลองครรภ์แก่
ใครให้เหรียญทองกับเจ้า
ข้าบอกไม่ได้เราสิกา
ข้าจะฆ่าตัวตาย ถ้าเจ้าไม่บอกกับข้า
ถ้าบอกเจ้าเขาจะต้องฆ่าข้าแน่พวกเขาไม่ปล่อยข้าแน่
แต่ว่า
ฟังแน่เราสิกาเจ้าจะเป็นสาวใช้อีกนานแค่ไหนแล้วข้าต้องขายสมุนไพรไปอีกนานแค่ไหน
แต่ถ้าฝ่าบาทรู้เรื่องล่ะ
มันขึ้นอยู่กับเจ้าแล้วเราสิกา เจ้ารักใครมากกว่ากัน โกปันคนนี้ หรือว่าที่รัชทายาทแห่งกบิลพัส
แต่ว่าข้าจะทรยศพระมเหสีไม่ได้ ข้าแกล้งทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นไม่ได้หรอก พวกเขาเมตตาข้ามาโดยตลอด
เราสิกา เจ้ามาทำอะไรที่นี่เนี่ย
ท่านมังคลา ท่านมังคลาข้ามีเรื่องสำคัญจะบอกกับท่าน คือมเหสีมายา
เจ้าจะบอกอะไร
ข้า ไม่มีอะไร มเหสี ข้ามีเรื่องจะพูดด้วย
เราสิกา เจ้าเอาไว้พูดทีหลังเถอะ ไปเร็วสิ ไปเอาเครื่องกราบไหว้เทพเจ้ามา ไม่รู้หรือไง พระมเหสียังไม่ได้กินอะไรตั้งแต่เช้าแล้วไปสิ เดี๋ยว มเหสีประชาบดี นี่เจ้าค่ะ เทวทัตมาเถอะ ให้พระมเหสีได้เสวยเครื่องไหว้
ไม่นะมเหสีข้าจะกินข้าวต้มก่อน
งั้นก็ได้ข้าจะป้อนเจ้าคำแรกเอาสิอ้าปาก ไม่ได้ ข้าต้องป้อนมเหสีเอกก่อน
ไม่เอาป้อนข้าก่อนป้อนข้าก่อน
ก็ได้
อย่าป้อนเขานะ หยุดนะมเหสี
ฮะ
ใครออกมาใครออกมา
ลาสิกา เจ้าทำอะไรของเจ้าเนี่ย
มเหสี ข้าวต้มมียาพิษ
พิษเหรอ
มียาพิษเหรอ เป็นฝีมือใคร ใครวางยาพิษในข้าวต้มจะบอกเข้ามาสิ โกปัน
หยุดนะ ที่ใครสั่งให้เจ้าทำแบบนี้ ตอบกันสิโกบัน
ทำไมเจ้าทำเช่นนี้
บอกแล้วสิ ทำไมเจ้าทำเช่นนี้ เจ้าทำอะไรลงไปเนี่ย เราต้องรักษาชีวิตของโกปันไว้เขาอาจช่วยเราจากคนวงการได้นะ
ให้อภัยข้าด้วยฝ่าบาท แต่ว่าข้าจะไม่ยอม ให้ใคร มาปองร้ายราชวงศ์ของเราเด็ดขาดไม่มีวัน ข้าทำผิดมหันต์ ต่อหน้าฝ่าบาท โปรดให้อภัยข้าด้วย ให้อภัยข้าด้วยเถอะ
มเหสี ข้ามีเรื่องอยากจะพูด
ไม่ต้องขออนุญาตข้าหรอกมังคลา
มเหสี ฝ่าบาทตกอยู่ในอันตราย
เจ้า ว่ายังไงนะมังคลา
ใช่เพคะ
พวกเจ้าออกไปก่อน ใครกัน ที่คิดจะปองร้ายฝ่าบาท
ท่านไง
มังคลา
มเหสี ข้ารู้มาว่า เด็กที่คลอดหลังเดือน10เนี่ย ถ้าเกิดมาในบ้านของพ่อก็จะเป็นภัยต่อพ่อตัวเองนะ ข้าเองก็ไม่เชื่อหรอก แต่ว่า พ่อหมอดูแสดงหลักฐานข้าก็ มเหสี เป็นข้าเอง ที่จับมือท่านและห้ามท่านไม่ให้ไปเมืองเทวทหะ วันนี้ข้าจะขอร้องท่าน ว่าท่านไม่ควรจะอยู่ที่นี่เลย ท่านคงไม่อยากให้ฝ่าบาท หรือว่าเมืองนี้ ตกอยู่ในอันตรายเป็นแน่เลยใช่ไหม ความรับผิดชอบของผู้หญิงคือปกป้องลูกและสามีของนาง มเหสี ไม่ว่ายังไง ท่านต้องเกลี้ยกล่อมฝ่าบาท และรีบ ไปจากที่นี่เพื่อกลับบ้านเกิด
ข้าจะไปเมืองเทวทหะพรุ่งนี้เช้า
ท่านจะได้ไปเมืองเทวทหะ และจะไม่ได้กลับมาอีก